สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ AIS Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก BYD ซีล ไฟว์ ลีก 2 ครับ วันนี้เป็น matchday ที่ 9 ของฤดูกาลนะครับ สดตรงจากสนามอินทรีจันทรสถิต เป็นเกมของเกษตรศาสตร์ FC รับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ด ในส่วนของผู้บรรยายวันนี้ครับ มีคุณรัชนิพงศ์วรสลินและผมอัครเทพรุ่งเจริญวัฒนกิจทำหน้าที่
สองข้าง ณัฐพลเนี่ยยืนวิงแบ็กนะครับเดี๋ยวดูการยืนจริงๆวันนี้ครับว่าแม่ยืนแบบไหน
เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับเกษตรศาสตร์เจ้าถิ่นครับในชุดสีเขียวครับ เขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนแล้วสาดโด่งขึ้นหน้ามาเลย บอลอยู่ที่การ จะทะลุช่องไม่ผ่านนิราช ต้องเปลี่ยนโยนออกซ้ายสุดมาแล้วครับยศวัฒน์ ได้ลองเปิดโดนดักไว้ก่อน
เท้าขวาของณัฐวัฒน์เนี่ยครับ และอีกทีหนึ่ง นั่นเลยครับ
โอ้วันนี้
บอลยังมาไม่ถึงด้วย
อันนี้คือชัดเจนเลยครับ
ครับ
นันทวัฒน์สวนแก้วมาแล้วก็ควัก ใบเหลืองครับ
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวผู้ตัดสิน นนทพัฒน์ ต้องคืนก่อน พยายาม control บอลเอาความแน่นอนไว้ก่อนนะครับภัคพล เลือกเปิดเลยครับแล้วนี้บอลตกพื้นแล้วจะเรียบร้อยเลยครับโอ้โหยิงสวนตัวครับอัครวิน ถ้าไม่มีธงแต่ น่าจะมีธงล้ำหน้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โหถือว่าหลุดไปยิงโล่งๆเลยครับอัครวิน
โอ้แล้วยิงได้คมกริบทีเดียวครับอัครวินสวัสดีแต่ว่า ดูครับจังหวะ จ่ายของภัคพล แหมค่อนข้างก้ำกึ่งนะครับ ถ้าดูจากสายตาเนี่ย เป็นยศวัฒน์นะครับ เป็นประตูครับเนี่ยครับยศวัฒน์ ขึ้นไม่ทันนะครับได้ประตูครับเกษตรศาสตร์ FC ครับอัครวินสวัสดีครับยิงให้ทีมขึ้นนำแล้วครับ
เสกสิทธิ์เล่นสั้นครับเปิดมาตรงมุมนี้แล้วซัด ยังชกทิ้งออกมาได้ แล้ว บอลกระดกเข้าไปอีกรอบหนึ่ง อ้าวก็เข้ามือครับไม่มีอะไรครับอนุสิทธิ์
ดูครับลูกยิงของภัคพลครับ
วัดเร็วออกไปทางปีกขวาเลยครับ ล็อกหลบหนึ่งทีแล้วลองเปิดได้มงเข้าไปเลยครับ1-1ครับนันทวัฒน์สวนแก้วครับ
แล้วตัวที่หลุดไปนี่ เปิดเข้ามาครับให้นันทวัฒน์ตั้งศีรษะหม่งครับ
คือลูกเปิดเข้ามานะครับของปัญญวัฒน์ครับโอ้โหลูกนี้น้ำหนักดีแล้วการประกบนันทวัฒน์ของแนวรับของเกษตรก็ประกบหลวมกันเองด้วยครับ
นี่ครับมาไม่ทันครับอีจยอง
บอกเปิดเลยครับผู้ตัดสินบอกเสกสิทธิ์เปิดเข้ามาเลยเสกสิทธิ์เปิดมาดักมงทิ้งครับนันทวัฒน์แล้วก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับ ยศวัฒน์นะครับ ยืนเท้าซ้ายอยู่แล้วเป็นคนซัดฟรีคิกแหมเอาลูกนี้ไม่แรงแต่ว่าลูกนี้ต้องชกปัดทิ้งออกมา บอลอยู่ที่เสกสิทธิ์ครับ เปิดยาวขึ้นมาทิ้งมาให้ณัฐพลโอ้โหสปีดมาลูกนี้ถึงก่อนโอ้โหพยายามจะจิ้มสวนมาครับออกมาเซฟไว้ได้ทันครับอนุสิทธิ์แต่นิราชถึงก่อนเอาตวัดกลับมาเข้าทางเจษฎากรโอ้โหน่าจะเปิดแต่ว่าลึกเกินนะครับ
ดูครับจังหวะ เปิดอัดเข้ามาครับแต่ว่าแหม เข้า
แต่น้ำหนักไม่ถึง แล้วสุดท้ายวุฒิศิลป์ก็เป่าจบเกมไปเลยครับทดไปทั้งหมด13 นาทีครับสุดท้ายกินกันไม่ลงครับเกษตรศาสตร์ FC เสมอกับนครศรียูไนเต็ดไป 1-1 ครับ
ก็ทำให้ สถิติของเกษตรศาสตร์ก็ยังไม่ชนะนครศรีอยู่ดีนะครับ โดยเกมนี้ครับอัครวินสวัสดีครับยิงให้เกษตรศาสตร์ขึ้นนำก่อนครับนาทีที่15ตอนที่นรวัฒน์สวนแก้วครับตีเสมอนาทีที่36นะครับ